ความขัดแย้งมีปัญหาเล็กน้อย หมอก็เป็นอาชีพที่ต้องรักษาอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนใช่ไหมก็เป็นอาชีพที่สำคัญมากๆ แล้วก็เวลามีการผ่าตัดอะไรเนี่ยก็คือจะเป็นฉากที่สมจริงมากๆกรีดเนื้อก็คือเลือดพรู สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็กลับมาพบกับกัปตันแพรวาอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำหนังแล้วก็ซีรีส์ทั้งหมด 5 เรื่องเกี่ยวกับการแพทย์กันค่ะทุกคนสำหรับใครที่อยากที่จะค้นหาตัวเองว่าเราอยากที่จะเรียนแพทย์จริงหรือเปล่า หรืออยากที่จะเห็นบรรยากาศการทำงานของทั้งพี่หมอแล้วก็พี่พยาบาลเนี่ยหนังทั้ง 5 เรื่องเนี่ยเราจะแอบกระซิบว่าแบบ มันฟินมากคือมันสนุกมาก คือนอกจากความรู้ที่เราจะได้รับแล้วเนี่ยก็คือเราจะได้ทั้งความฟิน แล้วก็มี love story เยอะแยะมากมายเลย มาติดตามชมหนังแล้วก็ซีรีส์ที่เรากำลังจะแนะนำกันเลยค่ะทุกคน มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะคะ หรือชื่อเรื่องว่า Doctor Strangers ค่ะ ชื่อภาษาไทยคืออัจฉริยะหมอสองแผ่นดินค่ะ เรื่องนี้นะคะก็รับบทแสดงนำโดยอีจงซอก หรือว่าชื่อในเรื่องก็คือพักฮุนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องย่อให้ฟังก่อนเลยเนาะ ก็คือพักฮุนเนี่ยหรือว่าพระเอกเนี่ยจะต้องถูกลักพาตัวไปอาศัยอยู่ที่เกาหลีเหนือตั้งแต่เด็กเลย เพราะว่าคุณพ่อเป็นคุณหมอมืออาชีพเนาะแล้วก็เขาเก่งมากๆ ก็เลยถูกลักพาตัวไปเกาหลีเหนือเพื่อไปรักษาผู้นำอะไรประมาณนั้น แล้วระหว่างนั้นคือเขาก็ได้รู้จักกับผู้หญิงคนนึงซึ่งก็คือนางเอกแล้วระหว่างที่เขาอยู่ที่เกาหลีเหนือเนาะพักฮุนก็ได้รับการฝึกฝนวิชาจากคุณพ่อซึ่งเป็นหมอมืออาชีพอยู่แล้ว จนเขากลายเป็นหมอที่เก่งมากๆ เป็นศัลยแพทย์ทรวงอกที่อัจฉริยะแบบโนหนึ่งอะไรประมาณนั้น ด้วยความเป็นหนังอะเนาะ มันก็ต้องมีจุดหักมุมอะไรประมาณนั้น ก็คือคุณพ่อของเขาได้เสียชีวิตไปค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจหนีออกจากเกาหลีเหนือเพื่อที่จะไปเกาหลีใต้เนาะบ้านเกิดของเขา แล้วระหว่างที่เขากำลังจะไปเกาหลีใต้คือเขาก็สูญเสียคุณนางเอกไปค่ะ ก็คือเขาพลัดพรากกัน ตอนนั้นเขาก็เลยแบบความหวังเดียวของเขาก็คือการตามหานางเอกค่ะ แต่ด้วยความเก่งแล้วก็ความอัจฉริยะของเขาเนี่ยก็ทำให้วันหนึ่งเขาก็ได้รับเลือกไปทำงานที่โรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งใช่ ซึ่งเป็นที่ที่เขาได้พบกับบุคคลที่หน้าตาเหมือนนางเอกค่ะ แล้วเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปก็อยากให้ทุกคนไปติดตามชมนะคะ Doctor Strangers ค่ะสำหรับสิ่งที่เราได้จากการดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็คือมีหลากหลายอย่างมากเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าแพทย์อะเท่จริง ๆ ด้วยความ ปัญหาทางการเมืองเนาะความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยการแพทย์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าในเรื่องก็จะมีฉากบู๊สงคราม การต่อสู้กันระหว่างประเทศสองประเทศ หมอก็เป็นอาชีพที่ต้องรักษาอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนใช่ไหมก็เป็นอาชีพที่สำคัญมากๆ แล้วก็เวลามีการผ่าตัดอะไรเนี่ยก็คือจะเป็นฉากที่สมจริงมากๆกรีดเนื้อก็คือเลือดพรู ไปต่อกันที่เรื่องที่ 2 เลยค่ะทุกคน หรือชื่อเรื่องว่า The Good Doctor เนาะ ก็คือเรื่องนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของดรชอนมอร์ฟีค่ะ ซึ่งเขาก็เป็นแพทย์ชายเนาะ แต่เขาก็ไม่ใช่เป็นแพทย์ชายธรรมดา เพราะเขาเป็นแพทย์ชายที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคออทิซึมค่ะ ก็คือเขาเป็นโรคออทิสติกเนาะ แล้วด้วยความที่เขาเป็นโรคออทิสติกอ่ะเขาก็ไม่ได้รับการยอมรับจากทั้งเพื่อนแพทย์ด้วยกัน แล้วก็อาจจะเป็นแบบคนไข้บางส่วนเนาะเขาก็เลยต้องพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่เขาจะได้รับการยอมรับในส่วนนั้น แต่เขาก็มี advantage มากมายเลย เพราะว่าพอเขาเป็นออทิสติกแต่เขาแบบมีความอัจฉริยะสุดๆ เขามีความเข้าใจการผ่าตัดระดับสูง ซึ่งแพทย์ท่านอื่นไม่สามารถเข้าใจได้ค่ะ สามารถแบบ imagine ภาพการผ่าตัด 3 มิติในหัวของเขาได้ แล้วเขาก็สามารถทำออกมาได้อย่าง flawlessly ค่ะ แต่เขาก็ต้องมี disadvantage เหมือนกัน เพราะว่าเขาเป็นออทิสติกเนาะ ก็คือเขาไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกของคนไข้ได้เวลาทำงานกับแพทย์ท่านอื่นอาจจะยาก อาจจะมีความแบบมีความขัดแย้ง มีปัญหาเล็กน้อย เวลาเขาจะบอกอาการของคนไข้ให้คนไข้ฟังใช่ไหม แพทย์ท่านหนึ่งอาจจะมีความคิดเห็นว่าเราควรที่จะบอก แต่ว่าอาจจะบอกไม่หมดใช่ไหม แต่ว่าดรชอนเนี่ยก็แบบถามว่าทำไมเราไม่บอกให้หมดไปเลย เพราะว่ามันก็คือ fact มันคือ truth ทำไมเราไม่พูดตรงๆไปเลย คือเพราะเขาไม่เข้าใจว่าถ้าเราบอกไปทั้งหมดมันอาจจะทำให้คนไข้คนนั้นอาการทรุดหนักลงกว่าเดิม แล้วก็เศร้าเสียใจเพราะว่า emotional damage อะไรประมาณนั้น แต่ด้วยความที่ดรชอนอะเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้ว ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่อัธยาศัยดี เขามีความพยายามที่จะเข้าใจ แต่เขาอาจจะไม่เข้าใจด้วยโรคของเขาเนาะมันก็ทำให้ทางเรื่องอบอุ่นหัวใจมากๆค่ะ แล้วก็แนะนำให้ทุกคนไปดูเลยนะคะ ถึงมันจะมี 7 ซีซั่นแต่ว่ามันก็สนุกมากๆเลยค่ะ ต่อกันเรื่องที่ 3 นะคะ เรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ก็คือชื่อเรื่องว่า Dr. Romantic ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 ซีซั่นเลย ตอนแรกอ่ะจะ take place ที่โรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่ง ก็จะเป็นที่ที่พระเอกจะได้แอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งละกัน เป็นแพทย์หญิงเหมือนกัน แต่ด้วยวันหนึ่งแพทย์หญิงก็ได้หายไปทำให้เขาแบบช็อกมาก อ้าวเขาหายไปไหนแล้ว พอเวลาผ่านมาสักพักหนึ่งแพทย์ชายท่านนี้ก็ได้ไปทำงานไม่เข้าตาคณะบริหาร เขาก็เลยถูกเด้งไปที่สาขาย่อยของโรงพยาบาลนี้นะคะ ตอนแรกเขาก็จมอยู่กับความเศร้า แต่พอเขาไปถึงที่นั่นเขาได้เจอกับผู้หญิงที่เขาแอบชอบ เขาก็โอ้ บางครั้งมันอาจจะมีอะไรดีก็ได้ ซึ่งในสาขาย่อยแห่งเนี้ยก็ทำให้เขาได้พบกับอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งชื่อว่าคิมซอกบูค่ะ ซึ่งเป็นอาจารย์แพทย์ที่ค่อนข้างแตกต่างจากทุกคนที่เขาเคยเจอมาเลย เพราะว่าแพทย์ท่านนี้นะคะ เขาจะอาศัยการรักษาแบบวิธีโรแมนติกค่ะ อาจจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากแพทย์ท่านอื่น อาจารย์แพทย์ท่านอื่นมากเท่าไหร่ แล้วคนดูใช่ไหมก็จะตื่นเต้นว่า เอ๊ะ เนี่ย สุดท้ายแล้วเขาจะใช้วิธีไหนในการรักษา แล้วการรักษาจะสำเร็จไหมถ้าใช้วิธีของคิมซอกบู ด้วยความที่มันเป็นโรแมนติกเนาะมันก็คือการใช้ใจในการรักษา แล้วมันก็รู้สึกแบบเขาเป็นแพทย์ที่ดีมากๆ โรงพยาบาลสาขาย่อยแห่งนี้นะ อยู่ที่ชนบทใช่ไหมทำให้เราจะได้เจอกับเคสที่หลากหลายมากๆเลย ตั้งแต่เคสที่เดินมาเฉยๆเลยแล้วก็ล้มลง แล้วเราก็ต้องรักษาเนาะหรือเคสที่อุบัติเหตุมาแบบเป็นรถผ่านมาแล้วก็ชนต้นไม้หรือเป็นเคสที่ติดเหล้ามาอะไรประมาณนี้ แล้วก็แนะนำให้ทุกคนมาดูกันนะคะ แล้วก็มาสัมผัสว่าด็อกเตอร์ที่ดี แล้วก็ด็อกเตอร์ที่ใช้การรักษาแบบโรแมนติกเป็นยังไง ต่อไปเรื่องที่ 4 นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นชื่อเรื่องว่า Hospital Ship ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะแตกต่างจากเรื่องที่เรารีวิวมาก่อนหน้านี้เลย เพราะว่าเรื่องก่อนหน้านี้นะคะจะ take place ส่วนใหญ่ที่โรงพยาบาลใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยจะ take place ที่เรือพยาบาลค่ะ Hospital Ship แล้วเรือพยาบาลเนี่ยก็คือมันจะแล่นไปตามทะเลใช่ไหมเพื่อที่จะไปถิ่นทุรกันดารในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีโรงพยาบาล แล้วก็ไม่ค่อยเข้าถึงการแพทย์สักเท่าไหร่ค่ะสำหรับเรือพยาบาลแห่งนี้นะคะ ก็จะถูกปูเนื้อเรื่องมาว่าเป็นเรือพยาบาลที่นักศึกษาแพทย์ทหารที่เพิ่งจบมาจะต้องมาทำงานที่นี่ค่ะ มาฝึกงานที่นี่ ซึ่งด้วยความที่เขาเป็นนักศึกษาจบใหม่ใช่ไหมก็ทำให้เขาแบบไม่มีประสบการณ์มากขนาดนั้น แล้วยิ่งมาที่เรือพยาบาลอีกก็แบบไม่ค่อยมีอุปกรณ์ครบครัน ไม่ได้มีเครื่องเอ็กซเรย์ไม่ได้มีห้องผ่าตัดที่หรูหราอะไรขนาดนั้น ก็ทำให้ในเรื่องมีความแบบปูความยากลำบากมาพอสมควรค่ะ และในแต่ละเคสของการรักษาใช่ไหม มันก็จะเป็นเคสแบบที่เราไปตามชนบทแล้วก็ไปเจอคนไข้ค่ะ คนไข้อาจจะแบบอยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ดีก็เป็นลมไป แล้วนักศึกษาแพทย์ก็ต้องรีบแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงทีค่ะ แล้วเราคนดูใช่ไหมเราก็จะรู้สึกกับลุ้นไปกับเขา เพราะว่าเราก็รู้ว่าเขาอะไม่ได้มีประสบการณ์มากขนาดนั้น พอเราดูเรื่องนี้จบใช่ไหมแล้วก็แบบรู้สึกว่าเรื่องนี้แบบให้ motivation เยอะมาก แล้วก็ให้ inspiration เยอะมากเลยค่ะ ได้รับ inspiration ว่าถ้าเราได้เป็นนักศึกษาแพทย์จริงๆอะเราก็ต้องช่วยคนแบบนี้ เพื่อที่เราจะได้เป็นแพทย์ที่ดีในอนาคตค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็จะชื่อเรื่องว่า Daily Dose of Sunshine ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ออกมาใหม่เลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็จะแตกต่างกับทุกเรื่องที่เราเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้เลย เพราะว่าเรื่องที่ผ่านมานะคะจะโฟกัสที่การรักษาทางร่างกายเนาะการบาดเจ็บ การผ่าตัดอะไรประมาณนี้ แต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยจะโฟกัสที่การรักษาของทางจิตใจมนุษย์ค่ะทุกคนก็คือจะเกี่ยวกับจิตเวชเนาะ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพยาบาลสาวค่ะ ที่เขาเพิ่งถูกย้ายมาจากแผนกอายุรกรรมเพื่อที่จะมาที่แผนกจิตเวชค่ะ ตอนแรกคือเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ก็คือเขาไม่รู้ว่าการทำงานในแผนกนี้เนี่ยต้องทำยังไง แต่เขาก็ได้คำบอกมาว่าแบบแผนกนี้เนี่ยคือแผนกที่ขึ้นชื่อว่าหินที่สุดแล้ว เป็นแผนกที่ต้องตื่นเช้ามาทำงาน ต้องจิตใจแข็งแกร่งมากๆ ถึงจะทำงานที่แผนกนี้ได้ ตอนแรกเขาก็แอบกลัวนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปสักพักแล้วเขาก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายได้ใช้ชีวิตแล้วก็ได้ทำงานในแผนกนี้เนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกดีมากขึ้นค่ะ ส่วนตัวของผู้ชมนะคะ ก็จะได้เรียนรู้ไปกับตัวของพยาบาลสาวท่านนี้ด้วย ในเรื่องนี้นะคะ เราก็จะเห็นเคสคนไข้แตกต่างมากมายเลย เป็นโรคทางจิตเวชที่เรานึกออกก็คือโรคไหนที่เรานึกออกเราก็จะเห็นในเรื่องนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคไบโพล่าโรคซึมเศร้าหรือว่า โรคหลายบุคลิกภาพเนี่ยก็คือเราก็จะเจอในเรื่องนี้หมดเลยนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคจิตเวชเนี่ยก็คือเราแนะนำให้มาดูเรื่องนี้เลยค่ะ ทาง Netflix อะทำออกมาได้ดีมากๆ เขาแบบสร้างแต่ละ episode อะเขาสร้างแบบโลกของคนไข้ที่เขากำลังคิดอยู่ทำให้เราเข้าใจว่าแบบ คนไข้คนนี้เขาคิดยังไง แล้วทำไมคนไข้คนนี้ถึงไม่ได้รับการยอมรับโดยคนอื่น และทำไมคนอื่นถึงไม่เข้าใจคนไข้ท่านนี้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้แล้วเราก็จะเข้าใจเขามากขึ้นค่ะ แล้วนอกจากเรื่องการเข้าใจคนไข้แล้วก็ความคิดของคนไข้แล้วเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้เกิดโรคทางจิตเนี่ย มันใกล้ตัวเรามากๆเลย เป็นหนังที่feel good มากๆเลย เวลาดูก็จะปล่อยใจไปเรื่อยๆ happy ไปกับมันค่ะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับหนังและก็ซีรีส์ทั้ง 5 เรื่องที่เราเอามาแนะนำแล้วก็รีวิวกันในวันนี้สำหรับตัวเรานะคะ เราก็เป็นหนึ่งคนที่ชื่นชอบการดูหนังมากๆเลย เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นการเปิดโลกของเราให้เราเห็นมุมมองในสายตาคนอื่นว่ามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มีหนังแล้วก็ซีรีส์ที่อยากแนะนำให้เราเห็นหรือว่าเราดูเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย